ผ่อน แปดพัน กับ XLT Auto สองจุดสอง รถปี สองพันยี่สิบ เสนอค่าตัว สี่แสนแปดหมื่นแปดพัน ไม่ต้องดาวน์นะจ๊ะ มาพร้อมกับตัวรถสีน้ำเงินเนาะ คิ้วล้อ หก นิ้วใหญ่ ๆ เลยจ้ะ ยาง AT แม็กแต่งหล่อๆ ขอบ สิบหก นะคะ กระจกมองข้างตัดด้วยโครเมียมค่ะ มีไฟเลี้ยวในตัวเนาะ ขออภัยในความแบบว่าน้องเลอะเทอะมอมแมมนะจ๊ะ มาค่ะ ด้านหลัง XLT เขาจะให้เซ็นเซอร์กะระยะคุณพี่มาให้ด้วย liner เดิมโรงงานเลยนะ ผ่านการใช้งานมาน้อยมากค่ะ ภายในห้องผู้โดยสารกับเบาะผ้าตึงๆค่ะ ปรับ manual เนาะพวงมาลัยเป็น multifunction นะคะ มีล็อกความเร็ว cruise control ด้วยจ้า หน้าจอ touch screen สัมผัสเชื่อมต่อทุกความบันเทิงได้หมดเลยเกียร์อัตโนมัตินะคะ ระยะการใช้งาน แปดหมื่นหกพัน โลค่ะ ห้องผู้โดยสารด้านหลังเนาะคุณพี่เนาะ เบาะใหม่มากค่ะคุณ พลาสติกที่หุ้มมายังแกะไม่หมดเลยสำหรับพี่ๆท่านไหนที่หาฟอร์ดสักคันอยากได้ตัวยกสูงด้วยอยากได้เกียร์ออโต้ด้วยเนาะในขอแนะนำ XLT Auto คันนี้ละกันค่ะ เครื่อง สองจุดสอง รถปี สองพันยี่สิบ นะคะ สี่แสนแปดหมื่นแปดพัน ผ่อน แปดพัน เท่านั้นนะจ๊ะ